สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะพามาดู เห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีเสียงเพลงเข้าหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตรงข้ามบ้านเขาเปิดเพลงเนาะ ก็ไม่เป็นไรพี่อ้อยทำถ่ายไว้ก่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาแก้ไขใหม่ นะคะ อันนี้นะคะพี่อ้อยเปิด ตั้งแต่สั่งมานะคะ ประมาณ1อาทิตย์นะคะมาถึงแล้ววันแรกที่มาก็เปิดดอกเลยนะคะ เพราะว่าเชื้อเขาเดินหมดแล้วเนาะ มีก้อนนี้ก้อนเดียวนะคะ ที่ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ นอกนั้น ติดดอกหมดแล้วนะคะ ติดดอกหมดแล้วเนาะอันนี้จะดอกน้อยหน่อย เพราะว่าพอดีเขาไปจุกอยู่ข้างหน้าเนาะ เขาไม่ออกมาข้างนอกนะคะ ก็เลยดูดอกน้อยหน่อย ก็อันนี้ดอกเยอะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะไปจุกอยู่ แต่อันนี้เยอะที่สุด นะคะเยอะที่สุดเลย ก็เดี๋ยว พี่อ้อยก็ไม่แน่ใจว่าเห็ดภูฐานที่จริงดอกก็จะไม่ยาวมากขนาดนี้เนาะ จะไม่ยาวมากขนาดนี้ ทำไมพี่อ้อยเลี้ยงดอกยาวยาว วันนี้พี่อ้อยใส่ในถังนะคะ เป็นถังพลาสติกใบใหญ่นะคะ ที่ใช้ใส่ของ มาตอนย้ายบ้านเนาะก็ เอามาเพาะเห็ดนะคะ เพราะทุกทีพี่อ้อยจะเพาะในชั้น ที่ทำเป็นชั้นเพาะเห็ดนะคะ แต่คราวนี้ลองใส่ถังดู ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ได้ผลประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ทำคลิปสั้นๆก่อนนะคะ แล้วยังไงก็จะมาดูผลต่อไปนะคะ